นี่ฮะ ย้อนให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเมื่อวานแอบเข้ามาในโรงงานนะครับเนี่ยฮะพนักงานที่อยู่ในโรงงานก็พยายามบอกเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรออกไปก่อนอยู่ๆบุกเข้ามาได้ไง
อ๋อวิ่งเข้ามาเลย
เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นที่ผ่านกล้องตัวนี้ไปเนี่ยนะครับก็เอามีดไปแทงคออดีตภรรยาครับนางสาวศศิพิมพ์ เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่ฮะในโรงงานหมี่ซั่วนะครับตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ตัวอดีตแฟนเนี่ยนะครับบาดเจ็บสาหัส ส่วนแฟนหนุ่มคนนี้ขี่รถหลบหนีไป เป็นพลทหารครับชื่อว่านายกฤตกรนะฮะ
ค่ะ
หลังเกิดเหตุแม่ทัพภาคที่3นะครับสั่งให้หน่วยงานต้นสังกัดเร่งติดตามตัวมาให้ได้ เช้าวันนี้ครับถูกกดดันอย่างหนักกิตกร ติดต่อขอเข้ามอบตัวนะครับกับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นถูกส่งตัวมาที่สภ.เมืองพิษณุโลก ระหว่างที่มาถึงโรงพักผู้สื่อข่าวนะครับถามว่า ไปจ้วงแทงภรรยาตัวเองทำไม
อืม
เขาเป็นคนรักไม่ใช่หรือ
ค่ะ
กิตกรยอมรับนะครับว่ามันเป็นความแค้นส่วนตัวครับพี่นักข่าว ภรรยาชอบพาผู้ชายอื่นมานอนที่บ้าน หลังจากนั้นพอมีปากเสียงกันก็แยกกันอยู่มาประมาณเดือนหนึ่ง วันเกิดเหตุตั้งใจจะไปง้อขอคืนดี ย้ำนะกมลเนตรนี่ขนาดเขาตั้งใจจะไปขอคืนดีนะ
แต่โอ้
พกมีดไปซะเล่มยาวเริ่มเลย
พกอาวุธ เออ
นะฮะ พอถูกฝ่ายหญิงปฏิเสธนะครับ เจ็บช้ำน้ำใจก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถูกไล่ให้ไปตายไอ้คำนี้แหละทำให้เลยนะฮะ
สุดทน
นะคำนี้แหละกิตกรเลยบอกมันฟิวขาดครับพี่
ค่ะ
มันฟิวขาดก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบก่อเหตุขึ้นครับ
แบบช่วงแทงตรงคอเขาล่ะ
เขาพูด แชทคุยกันไม่ดีครับ
เหรอ
ก็เลยโมโห
อ๋อเขาพูดไม่ดีประโยคที่ทำให้เราโมโหเนี่ยคือประโยคอะไรครับ
ผมบอกว่าผมอยากตายเขาบอกจะไปตายก็ไปซะ
เหรอ
ไล่เขาไปตายซะเนี่ยเขาก็เลยโกรธเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
โอ้โหเนาะ นี่ ฝ่ายหญิงเขาถึงไม่อยากอยู่ด้วยไงอารมณ์รุนแรงไงนะครับพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำนะครับตั้งข้อหาพยายามฆ่านำตัวส่งศาลทหารมทบ39นะครับที่พิษณุโลกนะครับส่วนอาการของอดีตแฟนสาวนะครับนางสาวศศิพิมพ์เนี่ยนะฮะตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วครับคุณกมลเนตรโอ้โหนะฮะ
ค่ะอารมณ์ร้อน ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหที่คอเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงในหลายจุดแต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้โดนพวก
อ๋อ ไม่ถูกจุดสำคัญใช่ไหม
ไม่ได้โดนพวกเส้นเลือดใหญ่ไม่ได้โดนหลอดลมอะไรแบบนี้
โอ๊ย ค่ะโชคดี
นะครับทีมแพทย์เนี่ยนะฮะก็ให้ตำรวจเข้าไปสอบปากคำละ เชื่อว่าปิดคดีได้เร็ว
ค่ะ
นะก็ต้องรับโทษไปนะครับสำหรับแฟนหนุ่มนะฮะ